ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่รัฐครับผมสวัสดีครับแม่ฝันแม่นนะครับผม ครับวันนี้เราเดินทางมานะฮะได้ยินข่าวมาว่างวดที่แล้วบอก ชาวบ้านหรือว่าบอกไอ้คนงาน
อืม
544 3ตัวเลยบ่แม่
544แล้วฝันเห็นบ้าน
โอ้ไปเอามาจากไหนแม่
เห็นฝันเห็นบ้านนั่นพะลุงไส้อยู่หนองหานเด็กบ้านเขาเจ้า44หั้นนะ
โอ้แล้วเอาแล้ว
544
544เลยเหรอครับแม่
544
ส่วนมากมาจากความฝันเหรอครับแม่
ฝัน
อ
แต่ว่าเจ้าขืองก็บ่ซื้อดอกว่าเจ้าของยันนั่นเลยบ่ซื้อบ่ซื้อจักบาท
ม โอ้โอ้มีแต่บอกเขาอย่างเดียว
จะบอกเขาซื่อ
ครับ นี่นะครับอันนี้คือแม่รัฐนะครับผมกลับมาแล้วนะครับงวดที่แล้วบอกเขาถูก544เป็นฝันเห็นทะเบียนบ้าน
อืม
ของลุงใช่ไหมครับ
ของลุง544
ส่วนมากเป็นความฝันเลยแม่
ความฝัน
ความฝันนะครับผม ครับวันนี้แม่ก็ไม่ได้มาไม่ได้ไปทำงานหรอแม่
บ่มื้อนี้ว่างัวออกลูกเลยว่าไปเฮ็ดงาน <laughs> งัวออกลูกเลยกลับขึ้นมา
<laughs> ครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสมานะครับผมมาดูงัวคลอดลูกนะฮะจะมาลองชิมอะไรนะต้มน้องวัว <laughs> ต้มน้องวัวกับคุณแม่รัฐนะครับผม อ๋อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมหมาเยอะๆเนาะแม่เนาะ
อืม
เอ้างวดนี้ฝันว่ายังไงแม่
ฝันเห็นเลขห้า
ฮะ
เห็นเลขห้า
แบบไหนแม่ฝันเห็นเลขห้า
ฝันเห็นบ้านอานะแต่ว่าบ้านเลขคันฝันเห็นบ้านเล่าเนี่ยเลขที่บ้านเล่า51เข้าไป
อืม51
51หมู่12เนาะ
อื
ทับ12
ม
บ้านเห็นบ้านเล่านะคันฝันเห็นบ้านเล่าเลขสิออกบ่ดิ
ครับ บ่
บ่โอ้
บัดนี้เพิ่นเห็นเลขห้านะเห็นเลขห้ามันสิบ่551บ่
อืม โอ้551กับ12บ่แม่
ทับ12หมู่12อ่ะนะ นี่แหละฝันเห็นเลขห้าอยู่บ้านหลังนั้นน่ะแต่ว่าเลขที่บ้านเขาเจ้า51 เฮาละหมู่12
โอ้ ครับ
แม่ฝันจังซั่น
โอ้ถ้าเกิดแม่ฝันเห็น
ฝันเห็นบ้านเขาเจ้า
แล้วส่วนมากมันจะออกเลยแม่
ออกถ้าฝันเห็นเที่ยก่อนก็ฝันเห็น ตอนนั้นไปซื้อเนาะถือ
อื
<laughs> ตอนนั้นซื้อไปถือ
ม ถ้าเสียดายงวด554เนาะแม่เนาะ544เนาะ
มันบ่มีเวลาซื้อพร้อมยากเฮ็ดงานนะเลยบ่ได้ซื้อบ่ได้เสียเงินจักบาทว่างั้นมีแต่บอกผู้อื่น
เขาแล้วทีนี้เขาถูกนี้เขา ซื้อน้ำหวานน้ำอะไรให้กินไหมทีนี้
บ่เห็นเขาว่าจั่งใดเลย <laughs> บอกเขาซื้อ
<laughs> เอา นี่มาบอก FC นี่แม่บอก FC FC ใจดีนะครับเออมาบอก
แม่น
FC นี่ ขอ3ตัวนี่นะครับผมจะได้
551
551
551
กับ12 21นี่
12 21แล้วอันนี้เป็นความฝันนะแม่เนาะแล้วเลขลับนี่เรามาหรือยังครับเลขลับเนี่ย
ค่ะ ยังพรุ่งนี้
เลข เลขลับนี่เขาถูกกี่งวดแล้วแม่
ถูกงวดที่แล้วก็ถูกเด้งวดก่อนๆไม่ถูก
โอ้
เดี๋ยวเขาว่าพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอก วันนี้โทรถามเขาอยู่เขาไปธุระยังไม่ว่านะ
อืมครับอันนี้คือ
เอานี้ก่อน
แม่รัดนะครับงวดที่แล้ว544นะครับบอกชาวบ้าน ถูกบอกคนงานที่ขับรถดัมรถแมคโครนะครับถูกกัน ลั่นเฮลั่นเลยเนาะแม่เนาะงวดนี้ตัวไหนนะแม่
551
551
1551
อืม
แล้วก็12 21แค่นี้
551ตัดเล่นเอานะแม่เนาะ รอส่วนล่างนี่คือ12
12 12 21
อืม ก็คือ แม่เน้นตัวนี้เลย
เน้น51นี่แหละ
ส่วนเลขลับนี่คือเลขลับมีกี่ตัวแม่
ยัง นี่5ตัวป่ะ
โอ้
5ตัว
ที่ว่าสมัยก่อนนี่ถูกกันทั้งหมู่บ้านนี่คือเลขลับอันนี้ใช่ไหมครับ
เลขลับไปแล้ว
โอ้บางท่านอาจจะจำได้นะครับผม
งวดที่แล้วไม่ถูก
งวด
งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมากินยังไม่ถูกแต่ว่างวดที่ก่อนๆน่ะถูก
ฮะ โอ้
งวดที่ว่า44นี่ไม่ถูก
ไม่ถูกใช่ไหม
ไม่ถูก
โอ้ยเอาความฝันแม่นี่แหละ544 3ตัวตรงๆเลยเนาะ ฝันแม่นนะครับผมบางทีก็ฝันเห็นรถ6ล้อ10ล้ออะไรบ้างใช่ไหมแม่ ภูมิที่เราไปขุดหินขุดดินเนี่ย เขามาบอกบ้างไหมแม่
เดี๋ยวนี้แม่ก็ย้ายมาแล้วเนาะ
อืม
วันนั้นไปนอนนั่นถามตาตุ๋ยก็ว่าไม่ฝัน
อืม
ถามตาตุ๋ยที่มาใหม่นี่ไม่ฝันเห็นแต่ฝันเห็นแต่ธาตุมันว่าเห็นแต่เจดีย์
เออ
ยังไม่เห็นเลขเลย
โอ
เมื่อวานในฝันเมื่อวานย้ายจากนั่นมา
้ ครับ อ๋อแสดงว่าตาตุ๋ยนอนอยู่นู่นเหรอครับ
นอนเฝ้ารถแมคโคร
อืม
นอนเฝ้ารถแมคโคร
ครับ
ยังไม่รู้เลยเพราะว่าดูก่อนว่าเมื่อเช้านี้มันฝันไหมอะไรไม่ได้ถาม
คือ <coughs> เราไปทำงานอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนอกเรื่องเนาะ เราไปทำงานนะครับผมไปเจอภูมิแต่ละภูมิเขาก็จะมาบอกคนขับรถอย่างนี้แหละครับแม่ คนขับรถก็จะมาบอกแม่ บางทีก็เข้าเป๊ะๆเลยแหละครับผม
บางทีก็บอกนั่นเลย
อืม แต่รอบนี้คือแม่ฝันเห็น
ฝันเป็นบ้าน
บ้านอา
อา
ทะเบียนบ้านคือ 51แต่ในความฝันนี่มีเลข5ตัวเดียว
51 มี5ตัวเดียว
แม่ก็เลยตีเป็น551
551
โอ้ครับผม
12นี่มันหมู่เขา
หมู่12
หมู่12
เพิ่งฝันนี่ล่าสุดเลยใช่ไหมแม่551กับ12นะครับ FC ครับ
51หมู่12 12
ก็เป็นความฝันเนาะเป็นแนวทางนะครับของแม่รัฐนะครับงวดที่แล้วก็544นะครับผมก็เป็นทะเบียนบ้านเหมือนกันนี่แหละแม่
อืม
แม่ถูกโฉลกนี่กับทะเบียนบ้านนะแม่เนาะ
อืมฝันเห็นบ้านตอนนั้นก็ฝันเห็นบ้านเขาทำบุญ
เออ
ฝันเห็นบ้านเขาทำบุญมันก็ออกนี่แหละ 59 95ออก
โอ้ อืม
แต่ก็ไม่ซื้อ
ครับ อันนี้ก็เป็นความฝันนะครับผมของคุณแม่รัฐนะฮะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นะฮะ แนวทางเนาะแม่เนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาย้ำตัวเลขอีกสักรอบหน่อยนะครับแม่ให้ FC ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม <coughs> ตัวเลข3ตัวคือตัวไหนครับแม่
551
551นะครับบน
บน
หรือว่าสามารถเป็นล่างได้ไหม
ก็ ซื้อทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะฮะแล้วก็12 กลับด้วย
12 กลับด้วย
ครับผม551ก็คือตัดเล่นเอาใช่ไหมครับ
12ก็ซื้อทั้งบนข้างล่างเอา
ครับผมเอาอย่างไงขอขอบคุณแม่รัฐนะครับผมขอบคุณครับสำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของแม่รัฐนะครับผมนะฮะคือฝันเห็นทะเบียนบ้านนะครับ FC ครับ551แล้วก็12นะครับผมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมบางทีอาจจะได้ยินแต่เสียงแอดมินนะครับเนาะเพราะว่าแม่ก็พูด ไม่ค่อย เก่งนะครับเนาะยังไงก็ให้แอดมินได้ถามนะครับเอาแนวทางตัวเลขนะครับผมก็มี551กับ12นะครับผมฝันเห็นบ้านเลขที่นะครับ51นะครับ บ้านเลขที่จริงๆคือ51แต่แม่ฝันเห็นแต่เลข5นะครับก็เลยแม่เอามารวมกันเป็น551นะครับผมเราลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับงวดที่แล้วก็แตก544นะครับบอกเขานะครับเป็นทะเบียนบ้านเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ